โพสต์เดียวเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงของพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย คนกดไลค์ไปเกือบ สองแสน ครั้งนะคะ แต่ว่าชาวเน็ตไม่พักค่ะ ไปตามกันต่อแบบโคนัน ก็คือมีดาราดังคนไหนไปเป็นพรีเซนเตอร์บ้าง และต้องว้าวค่ะ เมื่อพบตัวท็อปทั้งชายทั้งหญิงค่ะ กรณีก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีร้านทองไลฟ์ขายไม่ตรงปกอย่างที่เราเสนอเสนอกันไปนะคะ คนเข้าคิวมาขอเงินคืนแน่นร้านเลยค่ะ ชาวเน็ตบางคนบอกตรงๆว่าที่ตกลงปรงใจใน เอฟ ของมาเพราะว่าเห็นหน้าคนดังเนี่ยนะคะเป็นไลฟ์ขายของกับเขาด้วย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เป็นหนึ่งในคนดังที่ร่วมไลฟ์นะคะ ต้องออกมาชี้แจงกับสื่อว่าไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ พร้อมแจ้งความ บอกเลยว่าต่อไปนี้รับงานผ่านทีมทนายความเท่านั้นค่ะ มีคนใบเตยสุธีวันค่ะนักร้องลูกทุ่งนะคะ บอกว่าต่อไปนี้ไม่รับงานไลฟ์ขายของแล้วล่ะค่ะ เพราะอะไรคนดังถึงกลายเป็นตัวเลือกอธิบายได้ตามหลักพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ที่มองว่าคนเราจะตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างมาจากกระบวนการทางจิตวิทยาหลายอย่างค่ะ และที่มีผลมากๆก็คือสิ่งที่นักการตลาดเรียกว่ากลุ่มอ้างอิง หรือ reference group นะคะ หมายถึงบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลที่มีอิทธิพลต่อมุมมอง ค่านิยมของเราทำให้เกิดการคล้อยตามกลุ่มอ้างอิงมีหลายแบบค่ะ ตั้งแต่ครอบครัวคนสนิทของเราเพื่อนๆ กลุ่มแบบ Visual Group นะคะ เช่นการตั้งตี้ในเกมต่างๆ และที่ทรงพลังมากคือดาราหรือว่าคนดังนี่แหละค่ะ
ถามว่าทำไมเขาถึงต้องเอาดาราหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ยมาใช้ ก็เพราะว่าแน่นอนครับถ้าพูดถึงการใช้ nobody กับ somebody เนี่ยนะคือการใช้คนที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ยกับการที่ใช้คนที่มีคนรู้จักหรือมีต้นทุนเดิมที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันย่อมได้เปรียบกว่า นะฮะกว่าที่เราจะมาสร้างคนใหม่ขึ้นมานะครับพูดง่ายๆมันคือทางลัดหรือมันคือ shortcut ที่จะทำให้เร็วขึ้นนะครับในการ สื่อสารในการทำความเข้าใจแล้วที่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าดาราคนนั้นมีภาพลักษณ์ที่ดี
จริงๆมันน่าจะใช้คำว่าเมืองแต่เราไม่รู้ว่าเมืองอะไร
นะครับ มันก็จะนำมาซึ่งความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆมันเป็นการใช้ สิ่งที่เขาสั่งสมมาจำหลักการง่ายๆครับของฟรีและดีไม่มีในโลก เขาเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มันดูง่ายอะไรที่มันเราต้องมีข้อคลางแคลงสงสัยไว้ก่อนเพราะฉะนั้น เขาเรียกอะไรติดต้องมีสตินิดนึงในการ ในการไตร่ตรองในการตรีตรองหรืออะไรสักอย่าง นะครับ ลองดูว่าวันนี้นะเทคนิคต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่าทางการตลาดมันมีเทคนิคต่างๆที่มาใช้เยอะ เราต้องรู้เท่าทัน คนที่เป็นคอน sumer นะฮะเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ชมเป็นผู้ฟัง อย่ารับอะไรที่มันฉาบฉวยเกินไปอาจจะต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้
การใช้คนดังมีผลต่อจิตวิทยาและความน่าเชื่อถือนะคะ ถึงตรงนี้แล้วก็มีสองมุมค่ะ คือคนดังต้องพิจารณารับงานอย่างถี่ถ้วน ไม่ให้หน้าตาชื่อเสียงของตัวเอง กลายเป็นใยแมงมุม ล่อลวงให้คนมาติดบ่วงเพราะความน่าเชื่อถือ และอีกมุมที่สำคัญคือประชาชนอย่างเรานะคะ ในฐานะผู้บริโภคก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนค่ะ เพราะเพียงมีหน้าคนดังเนี่ยอาจจะไม่ได้การันตีถึงคุณภาพทั้งหมดนะคะ